อ่ะเราไปดูในส่วนของตัวบ้านกัน นี่ฮะ
ถ้าบอกเปลี่ยนนะ
บ้านก็หลุมหลื่นนี่เนาะ
ว่า เจ้า นี่นี่บ้านบ้านบ้านอันบ้านรับรอง
อืม สวัสดีครับสวัสดีกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะตอนนี้เราอยู่บนถนนพหลโยธินนะฮะลูกค้าเอ่อหมายเลขหนึ่งนะฮะเพื่อไปดูบ้านพร้อมที่ราคาเอ่อเนื้อที่สองไร่เศษนะลูกค้านะ ก็เป็นบ้านกี่หลังนะ
บ้านมี
บ้านกี่หลังครับพี่มา
สองหลังไป <laughs> สองหลังไป
สองหลังเนาะพื้นที่สองไร่เป็นเนื้อที่สองไร่ลูกค้านะ
ไปเนี่ย ไปเนี่ยปิ่นนั้นห้องครัวกับห้องแม่บ้าน
เป็นบ้านหลังใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ก็อยู่บ้านป่าซางตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับแปลงนี้ห่างจากเอ่อ แถวโรงพยาบาลอำเภอแม่จันสี่จุดสามกิโลเมตรนะฮะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งอีกสี่กิโลเมตร
ก็การเดินทางตรงนี้ไปเจ็ดนาทีนะฮะ ก็เป็นบ้านบ้านบ้านขนาดใหญ่เนาะแม่เนาะ
เจ้า ข้างนอกมันนะ เนี่ยตรงไหนเนี่ย
ตอนนี้เราผ่านตัวอำเภอแม่จันนะลูกค้านะก็ในเมืองก็จะมี
หรือว่ามันเป็นโมเม็กซิกันอะ
เอ่อ
นั่นเพื่อทำงานเป็นชั่วโมง
ที่ว่าการอำเภอแม่จันเนาะมีที่โก้โลตัสนะฮะ
เพื่อถือ
แปลงนี้ห่างจากในเมือง
เวลาเนาะ
สามจุดห้ากิโลเมตรนะตัวเมืองแม่จันนะลูกค้า
เป็นเวลา
ก็ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ ห้านาทีนะฮะจากถนนอ่าพหลโยธินตรงนี้นะฮะ ก็จะไปทางเส้นแม่สายเนาะมันก็พหลโยธินเนี่ย อ่ะตอนนี้เราอยู่ไอ้บ้านป่าซางเนาะตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะฮะลูกค้าก็ตรงไปก็พัฒนาโดยตรงยี่สิบหกกิโลเมตรฮะ
นี่ก็แม่นหมดอ่ะนี่ก็แม่น เลยขวาเนี่ยเลยสะพานปูนนั่นหนึ่ง
สวนลูกศาสตร์พระหลวง
ปูล่ะ <laughs> ดีละดีละ
อยู่กมที่เก้าร้อยหกสิบสามนะฮะลูกค้าห่างจากแม่สายสามสิบเอ็ดกิโลเมตรนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้าเนี่ยลูกค้านะ
เออแบบนี้แผนที่ละ
อ่าเลี้ยวซ้ายตรงในอ่านี่ฮะชุมชนเนี่ยใกล้เซเว่นเลยฮะ
เนี่ยซ้ายเซเว่นน่ะ
เลี้ยวเข้าไปอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรนะลูกค้าจากตรงนี้นะฮะก็ไป บ้านป่าซางหมู่สามตำบล ป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็ถือว่าก็อยู่ในตัวเมืองแม่จันนะลูกค้าไม่ไกลนะฮะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
บนเนื้อที่สองสองไร่สองไร่เท่าไหร่สองตารางวาป่ะ ก็กับสิ่งปลูกสร้างประมาณได้กี่ปีแล้วห้าปี ปลูกห้าปีแล้วลูกค้านะ ก็มีคนมาดูแลตลอดลูกค้าไม่ได้ปล่อยรกร้างนะ ก็ไฟฟ้าไอในชุมชน เหมาะครับสำหรับใครที่กำลังหาบ้านนะฮะใกล้ตัวเมืองแม่จันเนี่ย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
อีกสองร้อยเมตรนะฮะลูกค้าเดี๋ยวไปถึงที่ดินแล้วลูกค้า อยู่ตรงด้านหน้านี่ลูกค้านะไม่ไกลฮะ
โอ้นี่
ที่ต้นไม้นี่มึงเหรอ
เจ้าติดต้นไม้อะน่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นั่นน่ะเนี่ยเนี่ยตรงตรงนั่นน่ะ
นี่ฮะอยู่
โอ้นี่ว่าจะแปลงเรื่อง
อ๋ออยู่ตรงนี้นะลูกค้าอันนี้มันแปลงยังไงห้วยสูงเลย
นี่ก็แปลงไอ้อย่างมูข้างในน่ะ
บ้านกะ
เนี่ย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 ประตูนี่เนี่ยไอ้เนี่ย
โอ้พระราชวังนี่
ประตูสีส้มเนี่ย
เนี่ยถึงแล้วลูกค้า
ไปลงลง
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ลง
อ่ะลูกค้าอันนี้เรามาอยู่ด้านหน้าที่ดินตอนนี้เป็นซอยตันนะลูกค้านะ แต่แม่จันยังมีทางเข้าอีกทางหนึ่ง นี่ฮะ นี่คือที่ดินร่มรื่นเลยลูกค้านะ หกล้านห้าแสนนะสองไร่นะลูกค้า นี่ฮะเจ้าของมาเปิดที่ประตูให้ละ เนี่ยนี่ด้านข้างติดถนนนี่ฮะถนน ของชาวบ้านลูกค้าเนี่ย ก็สวยเลยทีเดียวนะฮะลูกค้าหกล้านห้าแสนนะฮะลูกค้า กับพื้นที่ขนาดสองไร่นะฮะ หน้ากว้างเลยทีเดียวนะฮะ อยู่บ้านป่าซางตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนี่ผมถ่ายด้านหน้าด้านข้างนะฮะด้านข้างนี่จะเป็นรั้วแบบรั้วเอ่อใช้แบบไม้พุ่มไม้ประดับทำเป็นรั้วนะฮะ เอาเข้าบ้านด้วยรถ เออ อ่ะเราไปดูในส่วนของตัวบ้านกัน ข้างหน้าก็ร่มรื่นดีนะ เป็นบ้านสไตล์ฝรั่งนะลูกค้านะเมื่อก่อนเป็นบ้านของชาวต่างชาตินะ ปลูกแล้วไม่ทราบไม่ได้อยู่นะใครด้านข้างนี่ติดมีบ้านเหมือนกันนี่มีกระ
อัน ที่นี่กับปิ๊กแล้วจ้ะ ที่นี่กับปิ๊ก
ละละติดจากนี่มีบ้านคนก็มีด่ะ
ชนเผ่าแก่บ้านอย่างหุ้นนะ
อ๋อ
บ้านล้าง
บ้านล้างด่ะ
ไม่มีพายุ
มีใครอยู่
ทั้งบอกเปลี่ยนนะ
บ้านก็ร่มรื่นนี่เนาะ
ว่า เจ้า นี่นี่บ้านบ้านบ้านอันบ้านรับรอง
อืม
แม่บ้านอยู่หลังปุ๊บ
อันนี้บ้านรับรอง
เจ้า
ปลูกไว้บ่ได้เนาะ
โอ้ยายเจ้า
โอ้ก็คือมีต้นไม้ประดับมันเยอะแยะเลยเนาะ
เจ้า ร่มรื่นดี
ร่มรื่น
แต่ต้นไม้
อืมต้นไม้เยอะมากลูกค้า
ต้นไม้ใหญ่ๆนี่เพิ่นซื้อมาปลูก
อืม เมื่อก่อนเอ่อเจ้าของเป็นฝรั่งเนาะ เดี๋ยวดูข้างในข้างในไปทำเป็นสวนหย่อมลูกค้า แต่ต้องพัฒนานี่นะน้ำ แกทำเป็นรางน้ำเลยนะครับ เนี่ย กับพื้นที่สองไร่นะฮะลูกค้านะ ต้นไม้ร่มรื่นเลยนะฮะเน้นต้นไม้เป็นหลักเลยลูกค้า หกล้านห้าแสนนะลูกค้านะฮะ กับบ้านใหญ่ๆสองหลัง อันนี้คือตรงเข้ามานิดนึงก็จะเป็นส่วนของตัวบ้านนะลูกค้าบ้านก็ต้องมีเอ่อ อาจจะซ่อมแซมนิดนึงนี่เป็นโรงจอดรถโรงเก็บอุปกรณ์นะลูกค้านะ บ้านจะปลูกสไตล์ยุโรปหน่อยนะลูกค้า นี่ฮะ ปลูกแล้วไม่ได้อยู่นะลูกค้านะก็มีคนมาดูแลตลอดนะฮะ เจ้าของทำธุรกิจอยู่ในเชียงรายนะฮะก็เลยไม่ได้อยู่ อ๋อแกทำเป็นน้ำพุไปด้วยนะลูกค้านะแต่ไม่ได้ปรับต้องปรับปรุงนะน้ำพุตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน
เปิดพัดลมได้
อันนี้มีกี่ห้องนอนนี่
หนึ่งอันนี้มีนี่หนึ่งเนาะนี่ก็เป็นห้องยายยายนอนนี่
อ๋อยายก็เป็นห้องนอนไปเลย
เออ แล้วนี่ห้อง
นี่ห้องอะไรอ๋อนี่ห้องหน้าบ้านระเบียงหน้าบ้าน
เบียง ระเบียง
โอ้โหสร้างมาได้ห้าปีแล้วเนาะ
เจ้า
เสียดายน้ำตกเนาะแกถ้าแกอยู่ทางที่งามเนาะ
เจ้า
อันนี้ห้องห้องอันนี้ห้องงานนี่ห้องน้ำวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ห้องน้ำกัน
อันนี้ห้องน้ำเจ้า
เปิดได้หรอ
เลื่อนเจ้า
จะได้นี่ อ๋อนี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำใหญ่ก่อน
อ๋อ
ไม่ได้น้ำเออไม่ได้นี่สักอย่าง
อืม สร้างสมัยที่ห้าหกปีแล้วเนาะ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นห้อง
อันนี้เป็นห้องครัวใหญ่นี่นะห้องครัวอันฝรั่งเนาะ
เอ่อ ห้องครัวใหญ่ ครัวฝรั่ง
อืม
อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ตกลงกับเจ้าของคนเดียวนะลูกค้า
อันนี้อันเอายางใส่วันนั้นได้หนูให้แต่ นี่
มาจากห้องครัวแล้วก็เดินตรงไปเนาะก็จะเป็นทางไปเชื่อมกับอะไรในห้องอะไรเนี่ย
ไปเนี่ย ลูกก็เนี่ยโมเน็ตอะ
อ๋อบ้านมันจะเชื่อมกันหมดลูกค้า ห่างจากตัวเมือง แม่จันสามจุดห้ากิโลเมตรนะห่างจากมหาลัยแม่ฟ้าหลวงสิบห้ากิโลเมตรนะลูกค้า ห่างจากเชียงรายก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรนะฮะ อ่ะมาดูส่วนของอันนี้นี่ส่วนของห้องอย่างนี้
นี่ห้องนอนเล็ก
นี่ห้องนอนนะฮะ
เนี่ยได้กินครัว
ห้องนอนนั้น ห้องน้ำ
อืม นี่คือส่วนห้องนอน นี่ห้องครัวมีห้องครัวเออห้องเจ้าห้องครัวดิ
อันนี้ห้องน้ำห้องแต่งตัวเปิ้น
ห้องน้ำห้องแต่งตัว อืม อันนี้ก็ห้อง
อันนี้ก็ คนที่ชอบสไตล์
การตกแต่งเนาะใช่แบบ เป็นเน้นใหม่เนาะ อันนี้เป็นห้องอย่างนี้ต่อไปเป็น
บนบนห้องนอนบน
ห้องนอนชั้นสอง อ๋อห้องนอน ในชั้นสอง อ๋อเป็นสไตล์ยุโรปสไตล์ของในต่างประเทศเลยเนาะ
เจ้า
นี่ฮะ
ไม่ผิดหวังเลยบ้านหลังนี้
อืม
ให้เป็นตู้ตีตีเปิดเอาออก
อืม
เอาออกแต่เป็นตู้เดียวๆนี่เปิดเอาออก
อืมลองตกลงกันเองเนาะ
ตีอี ตีอีเปิดมาเอาจาก
เฮ้ยแกชอบหมวกเนาะนักขนาด
เจ้า หมวกกับกระเป๋า
เออ
<laughs>
เรื่องห้องอย่างนี้เปิดแล้ว
นี่ห้องของอัน เก็บของตู้
ตู้กะ
ตู้เก็บของหมดอะเนี่ย
อืม ตู้บิวเลย เนาะเรามาดูรอบนอกกัน คือเป็นบ้านไม้หลังใหญ่เชื่อมหากันหมดเนาะ อ่ะนี่คือบริเวณสวนน้ำบ้านบ้านนี้ส่วนมากจะเน้นเอ่อต้นไม้นะลูกค้านะให้ความร่มรื่นนะ นี่บริเวณส่วนของด้านหลังนะฮะ เนี่ยมันเชื่อมหากันหมดทางเดินนะลูกค้านะ อันนี้บ้านที่เราดูในเมื่อกี้นะฮะอันนี้สภาพด้านนอกนะฮะ เนี่ยมันจะโผล่หากันตรงนี้ฮะ
เพิ่มดัง
นี่คือก็ไปเป็นระบบน้ำนะฮะอยู่ตรงแทงน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของโรงเก็บอุปกรณ์นะหรือห้องครัวนะฮะเออไม่ใช่หรือห้องโรงเก็บรถนะฮะ เรามาดูส่วนอีกหลังหนึ่งที่เป็นหน้าบ้านนะฮะ เป็นเรือนรับรองเจ้าของบอกอย่างนั้นนะเดี๋ยวไปดูกัน แกจัดบ้านเหมือน เออเหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกเหมือนรีสอร์ทเลยนะครับ เน้นสวนนะฮะ เน้นต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นเลยนะครับลูกค้า ในส่วนของเรือนรับรองนะก็ไม่มีอะไรลูกค้านะทั่วๆไปนะ ยังไม่ได้ปรับปรุงพัฒนานะ ก็ห่างจากตัวเมืองอำเภอแม่จันทร์ สามจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ มหาลัยแม่ฟ้าหลวง สิบห้า กิโลเมตรห่างจากอำเภอแม่สาย สามสิบห้า กิโลเมตรนะลูกค้า สำหรับใครกำลังมองหามองหาบ้านหลังใหญ่นะฮะ ใกล้ๆกับตัวเมืองอำเภอแม่จันทร์ ก็มาดูแปลงนี้ได้นะลูกค้า การเดินทางสะดวกนะฮะ ในชุมชนอยู่ในชุมชนนะครับ บ้านปลูกแล้วก็ไม่ได้อยู่ใส่ปลูกมาประมาณห้าปีนะฮะ เนี่ยลักษณะคล้ายจัดเป็นสวนหย่อมเลยนะฮะ แต่ต้องพัฒนานิดนึงนะลูกค้า ต้องซ่อมแซมอีกเยอะนะฮะทำอีกเยอะเลย ก็ หกจุดห้า ล้านนะลูกค้านะฮะหกล้านห้าแสนบาทนะฮะพื้นที่สองไร่กว่านะฮะกับ บ้านหนึ่งหลังเชื่อมหากันหมดนะฮะ ก็ อันนี้คือเราดูส่วน ของที่พื้นที่จัดสวนนะฮะด้านหน้าด้านฝั่งตะวันตกนะฮะ เนี่ยจะเชื่อมหากันหมดลูกค้า ด้านข้างนี้ก็เป็นถนนนะฮะ บ้านก็
ถึงนี่เขาก็มืดหรืออยู่เขา
นะก็ ก็สไตล์เน้นบ้านการปลูกสร้างนี่เป็นสไตล์แบบ ทางยุโรปเลยนะฮะทางฝรั่งเลย นี่ฮะ ก็ลองดูนะลูกค้านะฮะ แกจัดบ้านเหมือน เอ่อเหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกเหมือนรีสอร์ทเลยนะครับ เน้นสวนนะฮะ เน้นต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นเลยนะฮะลูกค้า อันนี้ส่วนของเรือนรับรองนะก็ไม่มีอะไรลูกค้านะทั่วๆไปนะ ยังไม่ได้ปรับปรุงพัฒนานะ ก็ห่างจากตัวเมืองอำเภอแม่จันสามจุดห้ากิโลเมตรนะฮะ มหาลัยแม่ฟ้าหลวงสิบห้ากิโลเมตรห่างจากอำเภอแม่สายสามสิบห้ากิโลเมตรนะครับ สำหรับใครกำลังมองหามองหาบ้านหลังใหญ่นะฮะ ใกล้ๆกับตัวเมืองอำเภอแม่จัน ก็มาดูแปลงนี้ได้นะลูกค้า การเดินทางสะดวกนะฮะ ในชุมชนอยู่ในชุมชนนะครับ บ้านปลูกแล้วก็ไม่ได้อยู่ใส่ปลูกมาประมาณห้าปีนะฮะ เนี่ยลักษณะคล้ายจัดเป็นสวนหย่อมเลยนะฮะ